ใครบอกว่าเราโทรมเนี่ย ลองให้เขามาเลี้ยงลูกเองทั้งวันดูนะคะ เลี้ยงลูกทั้งวันข้าวก็แทบไม่ได้กิน แถมกลางคืนก็ยังไม่ได้นอนอีก จะเอาเวลาไหนไปดูแลตัวเอง นี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุให้คุณแม่หลังคลอดโทรมแล้วก็ผมร่วงผิวแห้งแถมเล็บฉีกง่ายนะคะ แม่ส้มเลยอยากจะชวนให้แม่ๆทุกคนที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านหันมาดูแลตัวเองกันนะคะ ส่วนตัวแม่ส้มนะคะ จะเสริมด้วย Milla collagen Plus ทุกวันเลยค่ะ ตัวนี้แม่ให้นมก็ทานได้นะคะ เพราะว่าเป็นคอลลาเจนที่สกัดจากปลาน้ำจืด ปลอดภัยกับลูกเราแน่นอนค่ะ ที่สำคัญเขาเป็น Dippy Collagen ที่นิยมที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ เอาง่ายๆ ลองดูผิวของคนญี่ปุ่นนะคะ ดูเนียนเล็บสวยแล้วก็ผมสวยด้วยแม่ส้มคนหนึ่งแหละค่ะที่อยากมีผิวดีเหมือนเขา วิธีทานก็ง่ายนะคะ แค่ผสมน้ำแล้วก็ทานได้เลยค่ะ ทานง่ายไม่มีรสชาติเหมือนกินน้ำเปล่าเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เปย์ของลูกแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเปย์ให้ตัวเองบ้างนะคะ จะได้สวยสดใสเป็นพี่สาวของลูกๆไปนานๆค่ะ ต่อจากนี้ห้ามเรียกแม่นะ ให้เรียกพี่สาวแทน